วันนี้เราจะมาอวดของในห้องดีกว่า มีคนถามว่าข้างหลังเนี่ย คืออะไร คือหุ่นเหล็กค่ะ อันนี้เป็นหุ่นเหล็กโดราเอมอน อ่ะ อันนี้เป็นกล้อง กล้องชาอัสนาเบิล นี่ อันนี้เป็นหุ่นเหล็กโดราเอมอนนะ อันนี้เป็นหุ่นเหล็ก My Melody เจ้าหนูคอมพิวเตอร์ เจ้าหุ่นคอมพิวเตอร์นะ คิตตี้ แพนด้าซี อันนี้จะเป็นหุ่นเหล็กนะ มาชิงก้านะ ชุด Soul of Chogokin เกต มาชิงก้า เกตเตอร์ แล้วก็มี เหล่าบรรดาเมียๆทั้งหลาย อันนี้ก็จะเป็นพวกซูเปอร์โรบอทโชโกคินนะ อยู่ข้างบน อันนี้แจ็คของแท้นะคะ ตัวแท้ อันนี้เป็นหุ่นเหล็ก อาร์ ทู ดี ทู อาร์ ทู ดี ทู หุ่นเหล็กนะ มีการบัสเตอร์ตัวใหญ่มากอ่ะ ต่อมาประมาณเท่าแขน เท่าแบบว่าศอกอ่ะ ศอกข้อมืออ่ะ เออ อันนี้แพงมากตอนนี้ สไปเดอร์แมน เวอร์ชันญี่ปุ่นนะ ที่มีหุ่นนะ ไดคุมาริวไกคิง คอมแบตเตอร์วี อันนี้แฟรงกี้หุ่นเหล็กนะ เมกาแมนหุ่นเหล็ก กาเมล่า แล้วก็มีอันนี้บัตไลเยียหุ่นเหล็ก คาร์บังเกอร์นะคะ คิงโจ อันนี้ดาทาเนียส ลงมา นี่ อันนี้ อันนี้ดาคูก้า นี่ก็หายากเหมือนกัน อันนี้จะเป็น อ่า พวกกันดั้มนะ อันนี้เนี่ยหาซื้อ ยากมาก น่าจะไม่มีแล้วนะ ของชานี่มันเป็นรุ่นแรกๆนะ แล้วก็มีโดราเอมอน อันนี้ชอบมาก เทสึจิน ยี่สิบแปด นะ เป็นชุด Soul of Chogokin แล้วก็มีตัวอื่นอีกมากมาย โกไลตันนะ แล้วก็อีวาเกเดียน เป็นชุด Soul of Chogokin ยังไม่หมด ยังไม่หมด เดี๋ยวดูด้านล่าง อันนี้คือด้านล่าง อันนี้จะเป็นชุด collector นะ ของ PlayStation บ้าง ของ เอ่อ Sony ของแบบว่าฝั่ง Sony บ้างนะ Only on PlayStation หรือจะเป็นของฝั่ง Nintendo เราก็มี นี่ Labo แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ นี่ น่ารักมาก แล้วก็มาซอย เลื่อนลงมาตรงนี้ นี่ก็เป็นแผนกซอย ลงมาข้างล่าง ก็ยังมีซอยนะ เยอะแยะมากมาย ห้องเรา แล้วก็จะมีเล่น longboard นะ longboard นี้เอาไว้ถ่ายเล่นสนุกสนุกอีก แล้วก็จะมี penny board กับอีกอันนึงสองอีก ปกติจะมีอันนี้อันนึงอยู่ข้างล่างนะ ลงไปไว้ข้างล่าง แล้วก็เป็นห้องอันแสนสงบสุขของเรา <laughs> ห้องอันแสนสงบสุข แล้วก็จะมีโซนแผ่นเกม PlayStation กับโซนแผ่นเกม Nintendo Switch อ่ะ <laughs> แค่นี้ก่อน